สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTEE X2
อย่าลืมกด
นะครับผม
subscribe ช่อง DNT นะคะ
นะคลิปลงไปไม่ถึงไหนมาฝากช่องกันอีกแล้ว
อ่ะแล้วกูฝากไม่ได้เลย
ฝากได้ครับฝากได้ก็คือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะมาหัดทำอาหารครั้งแรกในห้องครัวนะ
มานี่ ไอ้ฟันเหลือง
คลิปนี้เราจะมาหัดทำอาหารกันนะครับผมโดยให้คนรับใช้กูเองนี่แหละ
มึงแหละคนรับใช้
ให้มันสอนทำอาหารนะครับก็คือ
ให้อย่างผัด
ผมทำไม่ค่อยเป็นอ่ะพวกผัดคะน้าหมูกรอบอะไรเงี้ย
เอาเลยกินไม่ไหมเล่ดูผัด
โอเคฝากกดไลค์กด subscribe ให้ถึง5,000ไลค์ด้วยนะครับทุกคน โอเคไหมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากล้องมาใกล้ๆมาดู
เอากระทะนั้นออกจากเตาก่อน
นี่ทำอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้
ใส่พริก
อ๋อผัดพริกเหรอ
พริกกับกระเทียมนะทุกคนที่ดูทางบ้านอยู่หรือว่าน้องๆที่อยากทำอาหารก็มาทำเป็นเพื่อนผมได้นะครับอันนี้คือการทำครั้งแรกเนี่ย
ใช่
ขั้นแรกนะครับผมให้เราตำกระเทียม and พริกนะครับผม
พริกแดง
กระเทีย ม and พริกแดง
เออ
นะครับผม
ไม่เอาพริก
ออกสำเนียงอังกฤษนิดนึง
ผัดให้มันหอมๆก่อน
แล้วก็ผัดให้มันหอมไม่ต้องถึงกับไหม้นะครับผมผัดให้มันพอดีพอดีนะครับ
ชอบมากเลยกินแล้ว
คือผักบุ้งของเรา
กินอะไร
เอาไปดมในห้องเลยดมก่อนนอน
กินหี
<laughs> พี่ว่าชอบกลิ่นนี้
แล้วกูตัดลงนั่นน่ะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะยูทูบคงไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่รู้จักยูทูบอ่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะทุกคนไหนว่ามึงจะทำไงวะ
ใส่เลยเหรอ ก็ทำด้วยกันเนี่ย
เอาผัดมึงผัดอู้แบบหอม
อันนี้ ใส่หมู
มา
ไหมน่าจะแบบได้กลิ่นเนาะ
หมูใช้แบบไหนหมูสามชั้น
หมูสามชั้นก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นหมูกรอบก็ได้
อ่าเออ
ถ้าเกิดเป็นหมูกรอบก็จะเป็นคะน้าหมูกรอบทันที
เอ
อันนี้เป็นอะไรคะน้าอะไร
คะน้าหมูนิ่ม
คณะหมูสามชั้น
เอออย่าเออไปวัน
อันนี้เราต้องทำให้สุกก่อนเลยใช่ไหม
มึงจะกินแบบดิบไหมล่ะ
กดต้นตีนกันละคลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปชิวๆเหมือนเดิมนะครับผม
รายการพิเศษ
ไม่ใช่รายการพิเศษ
ไม่เดี๋ยวทุกคนจะ
ก็จะบอกว่ารายการพิเศษอะผมไม่ได้เป็นคนคิดนะอันนี้ให้เครดิตพี่ตาด้วยผมเห็นพี่ตาตั้งผมก็เลยตั้งตามพี่ตา
เออ เออ
นะให้เครดิตแกด้วยแต่ก็หาว่ากูทำแต่กูไม่ได้เป็นคนคิด
ไม่หมูไม่
ผมไม่ได้เป็นคนคิด
เอ้ยได้ข่าวว่าทำเสื้อมาขายนี่
ใช่ครับผม
เออ
เย้โปรโมททุกคลิป
เนื้อใกล้สุกแล้ว
ผักบุ้งสีช่วยด้วยผักบุ้ง
ผักบุ้ง
มึงจะผัดผักอะไร
สักทีไหม
ผักกะลาผักกะลา
เอาละลาผักละลา
ผักกะลาผักกะลา
อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้านะครับเรียกได้เลยว่าเป็นอาหารมื้อเช้า
แล้วทุกคนจะได้ดูว่าตอนเช้าเราทำอะไรกันบ้าง
ใช่ก็ตื่นมาก็ไม่ได้ไปซื้อของกินหรอกก็ทำกินกันทุกวัน
เหรอ
บางวัน มึงมาหลอใส่กูอะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
ใส่คะน้า
ขั้นต่อไปใส่คะน้านะครับวิธีการใส่คะน้านะครับให้ไฟมันลุกแบบปุ้งขึ้นเลย
ไม่ใช่ผักบุ้ง
มันจะลุกยังไงวะไหนมึงลองใส่ดิ
มันต้องใส่น้ำด้วยปะ
นี่น้ำ
เอาดีเดี๋ยวมันไหม้
มันสลัดง่ายๆนะมันเยอะ
ถ้ามันไหม้อ่ะ
อะไร
เอายัง
เอาแล้วถ้ามันไหม้
พร้อมนะ
ฟูเร็วฟู
ล่ะ
หนึ่งสอง
ไหน
อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดง
นี่
มันต้องร้อนกว่านี้
เออทำไม อ๋อ
มัวแต่พูดนี่เฮียไม่ผัดเลย
ร้อนแล้วก็น้ำมันต้องเยอะด้วยมันจะเหมือนนะเนี่ย ไอ้มังกรไฟ
เออแต่ผักบุ้งทำไมมันเป็นอันนั้นเนาะ
เหมือนว่าใส่หมูน้อยเกินไปนะ
มันมีแค่นี้
นี่นะครับทุกคนใส่ไปเลย
เอาก้านมาใส่
นี่ผัด ผักจริงไหม
ผัดผักครับอันนี้คือผัดผัก
หมูตัวมันเยอะไปนะ
หมูไม่จะไม่เห็น พอแล้ว
เอาแต่ค่ะเอาแค่แต่ก้านเลือกแต่ก้านมาใส่โอ้
เดี๋ยวมันยุบ คุณย่าบอกมาเดี๋ยวมันยุบนะ
เออว่ะ
อันนี้ผมบอกเลยว่าทำเองดีนะครับเพราะว่ามันมีหมูด้วยไงแต่บางที่นะครับสั่งผักคะน้าหมูกรอบแต่ได้แค่ผักนะครับผมไม่บอก
เอาจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งแล้วกัน
หรอกที่ไหนที่กูไปเที่ยวมาสั่งคะน้าหมูกรอบย้ำด้วยนะว่าเป็นคะน้าหมูกรอบ
อืม
แต่ได้แค่คะน้ามาอย่างเดียว
ไอสัตว์วิญญาณหมูได้
ผัดผัก
แล้วก็ต้อง75
นิดนึง
บาท
เออ
โคตรแพงเลย
โคตรแพง
ขั้นตอนต่อไปน้ำมันหอยอยู่ไหนเอ่ย
น้ำมันหอย
นี่นะครับ
เออมันยุบเว้ยลงมาแล้ว
เอาเนี่ยก่อนนะ
ใช่
ใส่ปลาร้าไหม
น้ำมันก็ใส่ปลาร้า
เขย่าดิเขย่าเหนื่อยวะ
นี่นะครับใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่รสดี
แต่เลย
มีแค่นี้เองเหรอ
มีอีกมีขวดใหญ่แกะขวดใหญ่ดิ
เข้าใจของมือหนึ่งนะนี่ของมือหนึ่งนะ
แต่ที่ใส่เมื่อกี้มือสอง
โอ้เสียงโทษค่ะแล้วก็ชูรส
แต่เยอะไปดิ
โอ้ยอันนี้แม่งใส่ไม่พักเลยเว้ย
ใส่อย่างเดียวอ่ะ
เออ
เอามันต้องปรุงดิใส่น้ำตาลเยอะๆมันจะออกหวานๆเค็มๆอร่อยมั้ง
อุ้ย
โอ้มันยุบจริง
เย้เดี๋ยวก็เปิดแชมเปญ
นี่นะครับ
ลอง
ย่า ย่า ใส่ไปเลยเจีย
เฮ้ยตีทำดิโอ้เยอะ
ผมเป็นคนที่เทครับเทซอสหอยเยอะที่สุด ไม่รู้ว่ากี่ขวดนะเจีย
ยังไม่สุดอีกเนาะบอกว่ามันเยอะแล้ว
โอ้
เอามาเลยพี่
ชอบแก
เออ
รักแก
ตอบไปว่า
รัก
แกไปเทบนเรือด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ไอดอลเลยอยากเทนะจำเป็นอ่ะจะได้แค่เทซอสหอยไปก่อนทุกวันนี้
ตี
เดี๋ยวผม
ไม่เอาช้อนเล็กๆมาเหรอ
ลองชิมให้ดูวิธีการชิมแบบเชฟ
ต้องเอาเทใส่นี้หลังมือเทใส่หลังมือ
ใช่หลังก็เค็มปิดเลยทีนี้
เอา
อร่อยไหม
ดี
ขาดอะไร
ก็กำลังกลมกล่อมดีเลยเนี่ย
อืม
ถือว่าผ่าน
ใส่ซอสหอยเข้าไปอีกก็
ดูดิจากคะน้าเยอะๆดูตอนนี้เหลือแค่เนี้ย
อืม
จบแล้ว
โหน่าอร่อยเว้ย
อร่อยจริง
ใส่น้ำตาล
แล้วเหลืออีกเมนูนึงนะครับเป็นเมนูต้มอะไรอ่ะ
ต้มเล้ง
ก็คือ
ฮะ
ต้มเล้งต้มเล้ง
ต้มเล้ง
อืม
ย่าทำใช่ไหม
แล้ว ก็ต้มมะระ
เอาจานให้หน่อยดิ
โอ้ วันนี้อาหารเยอะมากทุกคน
จานสองใบ
ไปเอาจานมา2 ใบ
ได้พี่เอาถ้วยมาเลย
เอาเทน้ำทิ้ง
ไปปรุงอะไรต้มเล้ง
โอ้ร้อนว่ะ
อย่า
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกเมนูหนึ่ง
โอ้มันยุบจริงนะเว้ย
ต้ มอยู่หน้าบ้าน
ถ้วยสองใบ
อืม
แล้วมาปรุงอันนี้
กูบอกจานไม่หา
อันนี้เขาเรียกว่าจานไม่ใช่เรียกว่าถ้วย
ไอ้ดูต้มเล้งกันดีกว่าไป
ใส่ข้าว
ไป
ใส่ตู้กับข้าวพูดผิด
เอาทุกคนผมพามาดูต้มเล้ง
ต้มเล้งต้องมาปรุงเอา
ใครปรุงให้นี่ปรุงเป็นนี่มาปรุงก่อน
เสร็จเลยเดินไปแล้วเนาะ
ทุกคนยังไม่เสร็จยังไม่
ไปไหนวะ
ทุกคนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ไอ้เหี้ยรีบเดินนะเนาะ
รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย
เอาไปไหนอ่ะ
กลัวทุกคนไม่ได้ดูไง
ผัดยังไม่ทันวางตะหลิวเลยเหี้ยจะเดินออกไปแล้ว
เออนะ
โอ้แบบร้อนหนักหนักหนัก
คนดูชอบแบบรีบๆมันร้อนอ่ะ มันดูลนดีอ่ะ
ไหนเปิดตัวนี่เดี๋ยวใส่น้ำกันเลย
เรียกไว้ก่อนนะทุกคน
โอ้ร้อน
เดี๋ยวเรามานั่งกินกันแบบชิวๆแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกตอนกินนะให้มาดูเฉยเมนูเราวันนี้เป็นแบบนี้
อืม
ชูรสน้ำตาล
รายการพิเศษไง
ไม่ใช่ มาดูข้างนอก
เนี่ยต้มเล้งอันนี้นี่ปรุงให้
อันนี้ต้มเล้งจริงๆเหรอเนี่ยอ่ะ
จะเล้งมันมีปลอมด้วยเหร
ต้มกระดูกหมู
อย่าไม่เข้าใจไม่ยอมไม่รู้
ไม่ทำไมมันเป็นสีขาวเงี้ยหรือว่ายังไม่ได้ปรุง
เอากระน้ำก็ไม่ได้ใส่แล้วก็มันไม่ปรุงเครื่องด้วย
อ๋อนี่ก็
มันจะปรุงในถ้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันเครื่องมัน
ไม่เคยเห็นวิธีการทำ
ใส่รสดีดิใส่รสดี
เข้าท่าเข้าท่า
เอาซื้อมากินยังไงก็อย่างนั้นนะ
ที่ย่าเราใส่ถึงตัวแบบนี้เพราะว่าย่าเราขายผักด้วยนะครับ
โน่นโน่น
นู่นไปดูนู่น
กองผักอยู่ตรงนู้น
นี่อันนี้
ผัก
อยู่ที่ตลาดนะ
ต้มมา นี่วาง
เขาเรียกตลาดอะไร
ลังเอ้ย
ตลาดของลัง
นี่ ไอ้นี่จะต้มมะระ
นี่ต้มมะระอีก
จะต้มมะระกัน
มีเห็ดด้วย
เยอะว่ะ
เห็ดลูกชิทาเกะ
ยังไม่ต้ม
อันนี้เรียกว่าเห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดหอม
เห็ดหอม
หอมหอม
อันนี้ย่าขายผัก
นะครับ เยอะไปหน่อย
อยู่ในตู้เย็นก็มีหนึ่งหลายอย่าง
ขายหมดไหมนี่ ขายหมดไหมหรือว่าไม่พอ
หมดแน่นอน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือใช่ไหม
ล้าง
ขายดีทุกวันนะ จริง
เด็ดนี่น่ะ
กล้าพูดได้เลย
ทุกวันอาทิตย์
หรือไม่เด็ดวะ
อะไรนะ
ทุกวันอาทิตย์
ต้องดิ
ใช่ขายทุกวันอาทิตย์
หนูไม่ต้องไปเด็ดไม่ต้องไปเด็ดขั้วฮะ
ใช่ไหม ขายทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคนดูถาม
ทุกวันอาทิตย์หรอก
มันจะขมไหมมัน
ทุกวันอาทิตย์นะครับ
มันจะไม่ขมเลยอ่ะ
ก็
ถ้าขายทุกวันก็รวยตายดิ
จริงพูดถูก
ย่ามันจะไม่ขมเหรอ
ฮะ
มันจะไม่ขมเหรอ
ไม่ขมหรอกไม่ขมได้ไงคั่วพริก
มันจะเหมือนน้ำจิ้มไหมมันไม่เหมือนน้ำจิ้มนะอยากมันใส่
เหมือนกันหอมเอาแล้วแต่จะเด็ดออกก็เด็ดไป
ดู อันนี้คือเราแค่ต้มหมูเฉยนะ
เด็ดหน่อย หลังไม่ใช่เด็ดหน่อย
แต่ว่าอันนี้กำลังทำเครื่องเพื่อที่ไปใส่ในต้มเล้งอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มีต้มเล้งแล้วก็ต้มมะระอีกหนึ่งแต่ต้มมะระต้องรออันนี้ออกก่อนเพราะว่าต้มในเนี้ยน่าจะอร่อยกว่า
ใช่
ต้ม
เขาเรียกว่า ในเตาอ่ะ
มันเปื่อยยังเนี่ย
เปื่อยแล้วใส่เครื่องได้แล้วเดี๋ยว
เราก็ทำเลยทำลองชิมก่อนสักช้อนหนึ่ง
ทำ
ก็ยังไงเดี๋ยวเรา
กำลังจำตำพริก
รอสูตรเครื่องรออะไรนั่นนะ
มี
ต้มในเตาอร่อยสุดละ
ใช่
ดีกว่าต้มเตาแก๊ส
นี่หนูใส่นั่นหรือยังล่ะ
ใส่รสดีแล้วอย่า
มันจะวุ่นๆหน่อยแหละ
แล้วชูรส
นะครับกำลังทำกันก็โอเคเดี๋ยวรอตามเครื่องอะไรเสร็จเดี๋ยวเรามาผสมแล้วเราลองชิมดูดีกว่า
ใช่
เนาะโอเคป่ะเดี๋ยวรอโอเคทุกคนไป
อร่อยแล้ว
ต้มเล้งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความเปรี้ยวนะครับผมนี่ครับมะนาว
โอ้มีดมองมั้งนี้
แน่นอน
โอ้โห กินไปแล้วซัดไปแล้วเปรี้ยว เปรี้ยวไหม ก้อนเปรี้ยวเปล่า
เที่ยว
เปรี้ยวกับมะนาวคืออะไร ตูด
บวน
โอเค
มะนาวเหมือนไม่มี
พี่
อะไรนะ
อาบีบได้ไหม
โอ้
บีบใส่ปากมานี่ป้าบีบให้ใส่ปาก มานี่เลย
ไม่บ้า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 นั่ง
ป้าบีบใส่ปากให้ เนี่ยป้านั่งนี่ได้ไหม
เอาใส่ถ้วย
อ่ะแล้วทำไงต่อ
เอาไป
นี่หนังอะไร
อ่ะแล้วก็จะบีบใส่ปากป้าเหรอ
ก็ใส่นี่ไงก็ใส่นี่แล้วก็ค่อยตักน้ำมา
มันเปรี้ยวอ่ะเด็
ไม่แล้ว
ใส่มันจะเป็นเองแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ตักให้มันพอดีดิ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ลองกินดู
อ่ะ
นี่แค่นี้มันไม่เผ็ด
แหละ
เกินนะมันเผ็ดแล้ว
เปรี้ยว
เผ็ดพอดี กินอะไรครับเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหมลูก
ช่วยบีบมะนาวหน่อยดิ
ทำไมทำหน้างั้นหน่อย
ไม่เผ็ดอยู่
ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำปลานะครับทำเหมือนน้ำพริกเลยปะ
อืม
น้ำจิ้ม
อืม
ไม่เหมือนเลยเหรอ
เออ
ไม่เหมือนสักอย่าง
ใช่ที่เราใส่ถ้วยเพราะว่าในหม้อมันกะ
กะไม่ถูก
ใช่มันต้องใส่มะนาวเยอะมากๆแน่มันอาจจะไม่พอ
เราก็เลยปรุงใส่นี้เลยนะ
ไหนมาแต่ใส่ให้ดู
เดี๋ยวทุกคนมาดู
มึงพูดเร็วเลยว่ะ
ใส่แค่นั้นพอเหรอ
ใช่ แล้วก็ใส่นี่
อ๋อคิดว่าใส่ในหม้อเลย
จะใส่ในหม้อทำไมก็บอกว่ามันกะไม่ถูกไง มันจะเปรี้ยวไหมล่ะ
โอเค
โอ้ยแสบตา
เออว่ะ ช่างคิดเนาะ
มันใส่ผักอะไรวะเจม
ผักกระแยง
ขยง อะไรก่อน
เนี่ยต้มเล้ง อันนี้กำลังทำอีกถ้วยหนึ่ง
ไหนลองชิมดิ
เนี่ยได้แล้ว
ชิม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 ให้หน่อย เป็นไง
อืม อืม
ต้มเล้งเลยใช่ไหม
อืมอ่ะกิน
เค็มอีกสักหน่อยหนึ่ง
ไม่เราอยากหอมใส่ใบอะไรก็ได้ใส่ไปเลยอยากกิน
เค็มอีกแล้ว แบบเปรี้ยวนะ
ใช่เปรี้ยวมาก
แล้วมันก็ต้องรสชาตินี้ป่ะ
ใช่ใช่
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ใช่
ใส่น้ำเยอะๆสิตักน้ำใส่
อันนี้คือแข่งกันทำใช่ไหมเนี่ยว่าใครอร่อยกัน
ไม่
นี่ของนี่นี่ของเจม
อ๋อผมอร่อยอยู่นะ
โอ้ยเจมใส่น้ำปลาโคตรน้ำมะนาวโคตรเยอะอะ
อ้าวไม่รู้จักสูตรนี่
ธรรมดาแล้วก็น้ำปลาครับ
เหยาะไปเลย
เหยาะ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 นี่สูตรลับสูตรลับ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรเขาชอบทำอาหารได้เจม
แต่เป็นพ่อครัวแล้วไง
จะทำให้เมียกินว่างั้น
ใช่
มา
มาดูของไอ้เจมส์นะครับ นี่ครับแล้วก็ตักมาใส่
ใส่น้ำเยอะ
นี่อันนี้ก็เป็นสูตรนะก็ใส่น้ำก่อน
สูตรอะไรอะเออ
สูตรเตี๋ยว
น่ากินอ่ะดูดิ น้ำลายไหลกันเพิ่ม
ของกูไม่เห็นพูดแบบนี้เลยถ้วยกู
ก็น่ากินเหมือนกันไง
เหรอ
ใช่
อุ้ยปวดหลัง
วางไปเลย
เออหลัง
ทุกคนขอเจมส์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้เจมส์ชิมดูว่าอร่อยเปล่า
ใส่น้ำปลาหน่อย
เขาใส่น้ำปลาไม่ยั้งเลยเว้ยเขากินเค็มนี่ตั้งแต่เลียเป็นก็กินเค็มตลอด
เฮ้ย
เขากินต้องกินหมูด้วยนะอะ
นี่ ต้องกินต้องกินด้วย
ฉายาเขาไอ้ตะกะ
โอ้โห
มา
ไม่งั้นไม่ใช่ต้มเล้งนะ
เป็นยังไงครับ
ดู
อะไรไอ้ย่าลองชิมดิ
นี่ให้ยาชิมครับ
เหมือนกันไหม
แซ่บหลายอ่ะ นี
นี่เป็น่ไง
จิ้มผมไม่ดีจิ้มผม
เป็นไง
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อย
ร้อนว่ะ
ขาดลอยแบบขาดลอย
มาเดี๋ยวปิดคลิปกัน
ขัดเลยเขายังไม่จะหมดกูเลยค่ะ
ทาน
แล้วจิ้มผมไม่ดีหรอคะไหม
ก็โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามานั่งกินกันนะครับเป็นลิงก์เป็นครอบครัวใหญ่ไง <laughs> โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย